โอเคนะครับ ผมแค่ชื่อเอซซ่า เอเอเออ เอเอส Gamer ที วี นะครับ คือก็มีปัญหาว่าก็คือ Minecraft เข้าไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดหก นะครับ คือเข้าไม่ได้เลย คือเข้าไม่ได้จริงๆนะครับ คือเข้าไม่ได้ คือ มันมันเป็นอะไรอ่ะ คือเนี่ย เครื่องผมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูสเปคเลยนั่นนะ ให้ดูสเปคเลย อ่า เครื่องผมนี่ เป็นหมายรุ่นของล็อบบี้ครับ เป็นของวิกรุ่นวีโก้ หมายเลขรุ่นก็ล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้ เวอร์ชันก็ ศูนย์จุดสิบหก เอ้ย ศูนย์ เอ้ย หกจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชัน เนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ คือเป็นอะไร คือเข้าไมค์ครับไม่ได้ นะครับ คือก็ได้ คือก็ไปดูคลิปพี่เขาวิธีการ เหมือนว่าแก้ไขนะครับ เข้าไป เข้าไปตัวเกมนะความหมดใจ ผมลองลบไว้นี่ก่อน เพราะว่า มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ จริงๆนะครับ โอ้ นะ ก็คือตอนนี้เล่นอยู่แต่ headshot นะครับ เล่นอยู่ headshot อยู่นะครับ คือก็ถ้าใครมีวิธีแก้ก็ ทิ้งลิงก์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาแก้ครับ ถ้าแก้ได้เดี๋ยวก็ว่าจะอัพคลิปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ใครมีวิธีแก้ก็ ทิ้งเอ่อคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ